สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูโรงเรียนบ้านปรางนะครับ วันนี้ระบบติดตั้งเราจะมาติดตั้งระบบนะครับวิชาการนะครับ ได้โฟลเดอร์มาแล้วเนาะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ กด Setup นะครับ ก็จะให้แยกไฟล์นะครับคุณครูก็แยกไฟล์ทั้งหมด นะแยกไฟล์จะอยู่ใน ดาวน์โหลดนี้เลยนะครับ ก็กดแยก รอสักครู่นะครับ พอได้ไฟล์มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Setup ดับเบิลคลิกนะครับ โอเค นะครับ งานบริหารการวิชาการ Setup นะครับ ให้เลือกโอเคนะครับ เสร็จกดตรงนี้เลยที่รูปภาพคอมพิวเตอร์ นะครับ เช็คงานอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบบริหารงานวิชาการ นะครับ หน้าจอจะขึ้นสีน้ำเงินนะครับ รอสักครู่ ถ้าขึ้นสีเขียวมาแบบนี้นะครับ ถ้านานๆนะครับ รอสักพักหนึ่งให้มีกากบาทตรงนี้ นะครับ ด้านมุมบนขวามือ กดกากบาทสองครั้ง นะครับ เสร็จนะครับ เขาจะขึ้นมาว่าหากคุณปิดโปรแกรมจะสูญเสียข้อมูลให้กดโค้ดนะครับ ตอนนี้มันแปลเป็นไทยแล้วว่าปิดโปรแกรมเพียงแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวนะครับ แล้วระบบจะ setup เอง อีกไม่กี่ขั้นตอนจะเสร็จแล้วครับ รอสักครู่ นะครับ ต่อไปก็ให้กด No to all นะครับ ระบบบริหาร ระบบบริหารงานวิชาการกดตกลง โอเค เสร็จเรียบร้อย ปิดหน้าจอได้เลย ให้ไปที่ปุ่ม Start นะครับ นะครับ ไปเลือกแอปทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกนะครับ ด้านล่าง ระบบบริหารงานวิชาการ คลิกลากมาไว้ที่หน้าจอก็ได้ นะครับแหมมาแล้วเรียบร้อย ดับเบิลคลิก เพียงแค่นี้นะครับ ก็เข้า นะครับ ระบบงานวิชาการโรงเรียนบ้านปาง เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ อถอนการติดตั้งที่เราได้เคยติดตั้งเอาไว้ในเครื่องนะครับ ให้ไปที่แผงควบคุมหรือที่ชื่อว่า Control Panel นะครับ ไปที่โปรแกรม นะครับ เราจะไปถอนกันนะครับ ด้านบนเลยโปรแกรมและคุณลักษณะนะครับ จะไปเจอนะครับ ระบบงานวิชาการคลิกขวานะครับ ถอนการติดตั้งและเปลี่ยนแปลง คลิกได้เลยครับ กด yes เพียงแค่นี้นะครับ ระบบก็จะถูกถอดการติดตั้งออกจากเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ